สบายดี สวัสดีมาทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของดีมดาสาวน้อยลองซานนะคะ ทุกคน วันนี้ตื่นเช้าๆนะทุกคนน้องดีมก็จะไปยามมองก็พอแล้วฉันก็ไปเบิ่งกันเลยนะคะ ทุกคนว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็สิมานะพอแล้วเนาะนี่ คูณ ไปเบิ่งกันทุกคนว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก บุ ทุ่งกล้วย นี่น้ำห้วยไหล ชึบ ว้าย นี่ทุกคนย่างมาแถวนี้ก็เป็นทุ่งทุ่งนานะคะ ทุกคน ซึ่งอยู่ใกล้กับเฮือนน้องดีมเลย อืมอุ้ย เดี๋ยวพอแล้วจะนำทางไปนะคะ ทุกคนว่าพอแล้วใส่มองแถวไหน ชึบชึบชึบ
นี่ลูกอีหลีมันก็ขาลูกนะ
เลย
สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกคนเด้อไปยามมองอีกแล้วมื้อนี้นะ
<laughs> แต่ไปมาเปลี่ยนที่เหรอวะ นี่บุกหญ้าบุกยังไปมื้อนี้นะ
เขาสิซ่อนเพื่อกับบ่ฮู้ ซ่อนไปทางนาคือสิได้ไป
ส่วนเนาะ ห้องเวทวะล่ะ บ่ลองสารมึง
ไม่เนาะบ่ท่า
โอ้เป็นอันนั้นนะแล้วก็เอาอันนั้นซุบเส้นทางใน อ๋อคือว่าตัวนั้นเนาะ ถ้าทุกคนยาไล่หลาย นี่ธรรมศาสตร์ทุ่งแถวทุ่งนาแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนก็ย่างตาม อ่า เพื่อนเอ้ยเป็นอย่างไรคันนา นะทุกคน แต่ภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าอ่าอหย่างวะ คันนานี่นะ <laughs> นี่ สิมีน้ำห้วยแถวนี้ทุกคนป้าน้ำขึ้นจนฮอดพี่พี่น่ะ หัวพี่ ตอนนี้พอแล้วก็ย่างฮอดพูนล่ะ ชึบ อึด ฮ่าแถวนี้ตอนนั้นคือว่าบ่ฮอดตอนนี้ล่ะท่วมฮอดนี่ละทุกคน พูดธรรมชาติ นี่ทุกคนพอแล้วพออ่านพอแล้ว ใช้มองไว้แถวบริเวณนี้นะคะ ทุกคน แล้ว พอแล้วสิไปลงฟักพุ่น ว่าฟักพุ่นหกนะทุกคนน้องดิมถ่ายบ่ได้ แล้วให้ถ่ายอยู่บนนี้ เดี๋ยวรอดู ปลาพอแล้วกัน พอแล้วคุมายิ่งใหญ่ทุกคน อุ้ยเสียงปลาโดดต้อม <laughs> ทุกคนมองข้างหลังน้องดีมเนาะก็จะเป็นเข้าอุ๊ฟ มือ อืม ปีนี้อ่าน้ำสีบัวแรงเนาะทุกคนเพราะว่าฝนโลด <laughs> พุ่นทุกคนพอแล้วอย่ามองออกมาแล้วอย่ามองออกมาแล้ว <laughs>
น้ำเลิกเพียงคอพี่
เพียงคอพุ่นนะ ปาโท อ้าว เลี้ยวไปเลี้ยวมาป่านถ้ำเลยติ ลอยออกมาจากถ้ำ
นี่คือป่าที่
<laughs> บ่ถึกใช่ไหม แถวอันพอใส่บ่นี้เราก็ไปใส่แถวไหนอีก
มีลุ่มบนตอน
ลงพุ่นตอนหนึ่ง
นี่คือป่าที่นี่
เอ๊ะ ปลาตัวหนึ่ง <laughs> ปลาไม่ถูก น้ำใสแถวนี้นะพอละ อุ้ยดิอุ้ยตัวนี้หาติดติดมึงขนาด พอช่วงนึงได้ยินเสียงน้ำโดดกันแถวนั้นก็ดี มันโดดปุ้ม ระวังระวัง
นี่ตัวนี้สิดู
มูรู้ติบ่
รู้สึกเย็นๆหนาวๆ
<laughs> เย็นเย็นหนาวหนาวแท้ตอนเช้าน้ำหอนโหเอ้ยน้ำ น้ำเย็นน้ำหัวหรอซ่าน พุ่นทุกคนพอแล้วเข้าไปทางพุ่นละ นี่ทุกคนวันนี้พอแล้วสวดมาทางพี่ละ ได้เหรอพ่อป่า
สองตัว
ได้สองตัวโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เลย
มือถือแล้วก็บ่ได้
ตีมองเบา มองจิ๋วอยู่เทิง
เนาะตีนมองเบาโพด นี่ทุกคน อ่าน้ำหมอกตก จากทุ่งนา ในป่ายังแดง พอแล้วขึ้นมาแล้ว
จับ ปีจับสองตัว
ฮะพี่เก็บสองตัว เก็บใส่นี่นะ อู้พอแล้วจนสั่นความหนาวมึงได้ป่าอย่างไง ปุดเลยวะ
ไม่ปวดเฮือน
อุ้ยตัวนี้น่ะคือสิไข่หลาย
คือขี้ลาม อันนี้คือปะปกบ่
ปกไป นี่ไปยามทะเลเหรอ
นี่อีกตอนหนึ่งอยู่ลุม
ตอนนั้นยี่ลุ่มมันเนาะไป เดินทางต่อค่ะทุกคน แดดก็เริ่มสิออกละ <laughs> ไปไป มา ทีนี้ <laughs> น้ำมันจับสูงเด้อเหรอ อึบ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  แถวนี้น้ำก็ใส่อยู่ อ่าสิได้ปลาอยู่บ่สิได้ปลาเมื่อไปปิ้งกินอยู่บ่ โห น้ำ
นี่เราเกินหวานเนี่ย
แล้วกันวานนี่มันบ่ อุ้ยพอแล้วได้ลอยเอาเลยพุ่นทุกคน ลอยแล้วลอยแล้ว <gasps> ใช่ได้เห็นบ่ พอแล้วจะได้ลอยน้ำยามมอง <laughs> คนอื่นลอยน้ำอันยามมองแต่พอแล้วลอยน้ำยามมองทุกคน วูนไปพุ่นละ นี่ลอยออกมาแล้ว เท่านั้นยังยืดได้อยู่หั่นนะ
ไม่ยืนได้
<laughs>
ว่าเอาไปเดียว
ถ้าต้องดิ่มลงไปคือสิลิบหัวเลย น้ำลึกให้พุ่นแล้ว อืม
โอ้ยตัวนี้
อู้ เพราะว่าได้ อะไรจากตัวละสาม
สอง
สอง <laughs> มองนี่ยาวนี่เนาะ อืมยามมายามมา
โอ้ยตัวนี้แล้ว
อุ้ยได้อีกตัวหนึ่งอุ้ยได้อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ค่ะกิ่งไม้ คากิ่งไม้คากิ่งไม้ <laughs> โอ้หมดกระตีน อืม
ถือถือป่าถ้าเราถือหน้าไม่
เนี่ยไปแล้วก็ถือเนี่ยไปแล้วก็ถือกันเนาะ ปวดเหือนเนาะ
โอ้โห
โอ้โห อุ้ยเสียงปลาโดด เสียงปลาโดดต้มเลย งาไม้ก็หลายหลาย <laughs> นี่ พอพอโองไปอีกหอบ
โอ้
แล้ววับ <laughs>
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว นิดหน่อยเนาะพอเท่านี้เนาะ หรือว่ายันยันเป็นน้ำตีนมองวะ
นั่นน่ะ เรื่องกับเป็นกินเนาะ
เอาก้อนหินเลยมามัดใจผมมือหน้า <laughs> อยู่วะ
เยอะ นี่เดี๋ยว
<laughs> เอาก้อนหินมาเซตตีนมองให้มันหนัก <laughs> อืม เดี๋ยวไปอ่า ไป เพื่อนเอ้ยว่าอย่างก็ ไปปลดมองยี่เหือนะคะทุกคน อุ้ยปลาดินดุบดุบดุบ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนว่า อ่าสิได้ปลาอย่างแดนะคะเพราะว่าก็บ่ได้หลายบ่ได้น้อยธรรมดา ให้ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ซ้ำใช้อยู่เทิงตอนนี้
นี่นะ
ได้ตอนนึงอยู่เทิงยังได้ปลาดุก
ดูความโอ้โหไม่น่าไปใส่ให้หมดหรือบ่
โอ้ย แม่นำกันปะ ก็
อือหือ นี่
นี่ก็ตัวสี่ตัวห้าตัว
ให้ซีตัวเดี๋ยวทุกคนไปลุ้นที่กันว่าสิมีป่าอะไรบ้างนะคะ
ห้าตัว
ให้เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านกันเลย นี่ทุกคนเอามาหอดเหือนแล้ว <laughs> ได้ป่าอย่างเดียวนะ
นี่ปลาขี้ล้ามมัน
ปลาขี้ลาม นี่ ชุบออกมาเลยตัว มองเอาใหญ่เนาะปลาน้อยบุสุถึกเนาะเลยแบบประมาณซึมขึ้นไปเลย
หก
อู้คือจะมีไข่เลยทุกคน เอาไข่ปลาออกมาให้คั่วไข่กิน ฮ่าแซ่บ <laughs>
ทีนี้
มีอยู่เนาะ อุ้ย เอาเอา <laughs> หลุดมือแต่ตกไปลุ่มคุแล้ว
หยุดมือ
เมื่อมองเนี่ยทุกคน ไว้นี่ อุ้ยตัวนี้เอามี ไปอย่างนี้
คิดกันแบบปลาขี้ล้ามเหรอ
ปลาขี้ลามว่าทุกคนมัดคอนี่แน่นเลยไง
ก็ตั้งแต่แล้วนี่บัดนี้
<laughs> ดึงมองขาด <laughs>
โอ้โหเจ็บมือ เบิ่ง
ปลาดุก
อยู่กลางเลย
ปลาดุกกัดมือ
อ๋อเป็นอะไรไม่เจ็บ
อืม
นี่ว่าอัน เร่งอันนั้นบ่คันเร่งจักหลายบ่
เร่งขั้นเร่งอันรู้แต่ไหมวะ
อ๋อจักต้นยาง
อืม เฮาะสงสัย
ว่าจอดมัน
เอาใครลงมาลุ่มมาแล้ววันนี้เอา <laughs> อืมมาแล้วไม่ยอม สู้สู้สู้ อุดอุดจะได้แล้วจะได้แล้วนี่ปิ้วเอา นี่ปิ้ว <laughs> เดี๋ยวให้ไปล้างก็ได้ เก็ดปลา นี่ อันนี้สิเป็นมองตอนนึงพ่อไปอันหยามถึงพุ่นมาแล้วพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
พอดีเป็นสามตอน ชึบ แถวถึงพ่อไปใส่แถวไหนนะ
งานตาผู้มีบอลเขาไปเฮ็ดหยังเด้
อืมว่าไงวะ
อืม
นี่ทุกคน ชึบ
สิได้ซ้อมมามองตอนน้อยไปใส่เด้อ
มองตัวน้อยวะ
ตัวน้อยมันจะถึกดีกว่าตัวนี้
แต่ขาดก็ยากเนาะ
เพื่อมามาแต่
มืด
พ่อไปโรงเรียนมา โรงเรียนก็ถูกตัดหญ้าไว้ทีนี้
ค่อยซ่อมก็ได้บ่ ฮะ
ว่าถูกตัดหญ้าซะแล้วพ่อก็ได้
พอถึงตัดหญ้าวะ อ้าว <laughs>
แต่งตั้งให้ตัดหญ้าโอ้ไปพายจักรไปละ
ได้เล็งจากอีกละติ
เจ็บมือเลยจับมือ
เจ็บมือก็ยัง
ตัดอยู่เรือนตัวเองยังบ่กะหลายตัดอยู่โรงเรียน
<laughs> พอได้ตัดกับไผ่
มีหกคน
อ๋อหกคน เดี๋ยวค่อยใจบ่เอาปลาออกก่อนค่อยใจหมอ ชึบ พอแล้วก็แกะไม้ออกจากหมวกนะทุกคน <laughs> ไม้หลายกันป่าอีกแล้ว <laughs> นี่เรียบร้อย
หกตัวในตอนนี้
มีแต่มองไม่มีปลา
สี่ตัว ไม่เอา
<laughs> โอ้ตัวนี้เอาหลายทุกคนนี่อุ้ยปลาดุก ได้สามตัวพุ่นละวะ สี่ ว้า เก็บปลาดุกออกก่อนเก็บปลาดุกออกก่อนอุ้ยค่อยๆเด้อ เหนียงตับมือเจ็บได้นะ
หักมือตัดมัน เจ็บแล้วปวดมุบๆแล้วเลือดไหลริดๆเลย
อืมจับมือนั่นก็ว่าเจ็บ
อืม
อืม ปลาดุกนา
ดุกห้วยอยู่ห้วย
<laughs> ปลาดุกห้วย
เออเออ
โอ้ยโอ้ย
เฮ็ดป่นเนาะเฮ็ดลาบกินเนาะ
ปนแซ่บเนาะ
ลาบก็แซ่บ
ปิ้งแล้วไปให้ลาบเหรอ
อืม
กินแล้วที่ใจนะปิ้ง
<laughs> กินแล้วติดใจ
นี่
นี่
หนึ่งตัว
ยังโตอยู่เรื่อยๆปลาดุกนี่ทนทานนะพ่อเนาะบ่ตายเถื่อบัดป่าอื่นแล้วพัดบ่ดีน
ที่เขาสอบมองตัวน้อยไปใส่ได้แรง ตัวตา
อืม
ไม่ใช่ซ่อมให้พ่อเด้อพอมาพ่อสิแปลงอัน คูอันนั้นยังบ่แล้วนะ
กูยัง
คูกาแก้มยางเลย
เลย ทึบทึบทึบ เอ้า
โอ้ย
มียังสิบ่หนีบมือบ่อุ้ยพ่อป่าคือสิมีไข่อยู่ไหมท้องปุ้งปุ้งนะพ่อเนาะ ไข่ปลาดุก <laughs> แซ่บเด้
นี่ปลาสูตรเด้อกันเด้อนะ
ปลาสูตร อืม
ยาวๆแล้วก็มี
อ่ะ แป๊บนึง
ลูกชิ้นใช่ป่ะลูก
อันนี้เป็นป่าอย่างเงี้ยไปแปะซะ
ปลาสกาง
ปลาสกางเออแบบปิ้งอันที่แม่เฮ็ดเอือบเครื่องอะเนาะแซ่บๆปากวาบวาบ อุ้ยอุ้ยเกือบตก นี่ อุ้ยทุกคนได้อยู่ด้วยเนาะ
ตอนนี้หลายกว่าหมู่ตอนนี้
ตอนนี้เลยนะเอาหลายเนาะ นี่ ให้ทุกคนให้ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนอ่า ใจเลี้ยวนะพอเนาะ ว่าสิได้หลายสำไหนตอนนี้เดี๋ยวน้องดิมจะใจสวยพอแล้ว นี่ทุกคนตัวสุดท้ายเป็นสิเป็นปลาเข็งกันวะ
ปากกา
อ้าวปลากาปลากากับปลาเข็งแบบรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันเนาะ
เก่งเป็นตัวยาว
อืม นี่ทุกคนก็สิได้ประมาณนี้ ถ้าไม่ได้เป็นโลประมาณโลนึงได้บ่เนาะได้ก็เนาะ ตัวตัว โอ้ยหูเกือบได้มาคุบยิงกันพร้อม นี่ทุกคน ได้ประมาณโลนึงนะคะ วันนี้ก็ได้ของกินเช้าแม่แม่เวิร์ดว่าสิเฮ็ดลาบปลาดุก <laughs> รอกินอยู่ โอเคทุกคนทุกคนอาหารเช้าเนาะซิเมนตุเขียดป้ามีตู่ทองใหญ่
แต่ตัวไม่ไข่ได้พอการในเมื่อคืนนี่
ๆอุ้ยลูกจองตัวนี้ <laughs> จองตัวนี้จองตัวนี้
ไปเลย
ตัวนี้นะเดเบทองนี่
มาเด้อกินแกงเขียด
ไปเด้อทุกคน
ใส่โซมักอึก
อุ้ยแซ่บเป็นหอมพร้อมอู้ไปคลิปไปกินข้าวกันทุกคน <laughs> หิวละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมกับพ่อแล้วก็ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ จบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่คนบอกกดข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับด้ายังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมของได้ต่อไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสองน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ